เกิดขึ้นนะคะในตารางสอบนะคะ ตารางสอบเนี่ยทางคุณครูที่ปรึกษาก็ได้แจ้งให้กับทางนักเรียนเนี่ยได้รับรู้รับทราบแล้วนะคะ ในลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตนะคะนำท่านผู้ปกครองไปพบกับวิดีโอนะคะสำหรับการเข้าสอบปลายภาคนะคะ จะเป็นในรูปแบบใดแล้วก็มีวิธีการที่จะเข้าไปทำข้อสอบอย่างไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะ เรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะ รับชมวิดีโอต่อไปนี้นะคะค่ะ
โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพ้อย หนึ่ง โรงเรียนวัดราษฎร์ศรัทธาราม ได้กำหนดให้มีการสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้รูปแบบออนไลน์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม เพื่อเป็นการวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีแนวทางการดำเนินการสอบปลายภาคเรียนดังนี้ นักเรียนสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ของทางโรงเรียน บี เค พี วัน สคูล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เมื่อนักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์ของทางโรงเรียนแล้ว ให้นักเรียนสังเกตปุ่มไอคอน การจัดการสอบปลายภาคเรียนรูปแบบออนไลน์ หรือเลือกที่การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ระดับมัธยมศึกษา เมื่อนักเรียนคลิกเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์นี้แล้ว หน้าต่างของเว็บไซต์นี้จะปรากฏข้อความการสอบปลายภาคเรียน นักเรียนสามารถคลิกที่ข้อความนี้ได้ นักเรียนจะเข้าสู่เว็บไซต์การสอบปลายภาคเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ให้นักเรียนเลือกระดับชั้นของตนเองให้ถูกต้อง นักเรียนจะเข้าสู่เว็บไซต์การสอบปลายภาคเรียนของตนเอง เช่น การสอบปลายภาคเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ให้นักเรียนตรวจสอบรายชื่อและเลขประจำตัวของตนเองให้ถูกต้อง โดยคลิกที่ลิงก์นี้ค่ะ จากนั้นนักเรียนสามารถตรวจสอบตารางสอบของตนเอง และเลือกวันที่ต้องการเข้าทำแบบทดสอบค่ะ เมื่อนักเรียนคลิกเลือกวันเรียบร้อยแล้ว หน้าต่างจะปรากฏรายวิชาที่นักเรียนต้องทำการสอบในวันนั้นๆ เมื่อถึงเวลาในการเข้าทำแบบทดสอบ ให้นักเรียนเลือกวิชาที่นักเรียนต้องการทำแบบทดสอบค่ะ เช่น เมื่อถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ให้นักเรียนคลิกทำข้อสอบในรายวิชาพละศึกษา เมื่อนักเรียนคลิกเข้าสู่แบบทดสอบแล้ว ให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงให้ครบถ้วน จากนั้นกดถัดไป ให้นักเรียนเลือกห้องเรียนของตนเองให้ถูกต้อง จากนั้นกดถัดไป นักเรียนจะพบหน้าต่างลักษณะนี้ ให้นักเรียนเลือกเลขประจำตัวของตนเองให้ถูกต้อง และเลือกชื่อนามสกุลของตนเอง หากนักเรียนจดจำเลขประจำตัวของนักเรียนไม่ได้ ให้นักเรียนคลิกที่ลิงก์นี้ค่ะ ให้นักเรียนจดจำเลขประจำตัวของตนเองให้เรียบร้อย เพราะเลขประจำตัวจะใช้ในการทำแบบทดสอบทุกรายวิชา เมื่อนักเรียนเลือกเลขประจำตัวและเลือกชื่อของตนเองถูกต้องแล้ว ให้นักเรียนคลิกถัดไป จากนั้นให้นักเรียนลงมือทำแบบทดสอบตามเวลาที่กำหนด เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว ให้นักเรียนกดส่งตามเวลาที่กำหนด หากนักเรียนไม่กดส่งตามเวลาที่กำหนด นักเรียนจะหมดสิทธิสอบในรายวิชานั้นค่ะ เมื่อนักเรียนทำการทดสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยในแต่ละวันแล้ว นักเรียนสามารถตรวจสอบการเข้าสอบของตนเองได้ที่ไอคอนนี้ เมื่อคลิกเข้าสู่ไอคอน จะปรากฏระบบตรวจสอบการเข้าสอบของนักเรียนในแต่ละวัน นักเรียนสามารถพิมพ์เลขประจำตัวของนักเรียนได้ค่ะ ระบบจะขึ้นวิชาที่นักเรียนได้ทำการทดสอบในแต่ละวัน หากนักเรียนพิมพ์เลขประจำตัวของตนเองผิดนั้น ระบบจะขึ้นเลขประจำตัวผิด หรือไม่มีข้อมูลการเข้าสอบในรายวิชานั้น นักเรียนสามารถติดต่อครูประจำวิชาได้ หากนักเรียนพบปัญหาในการทำแบบทดสอบออนไลน์ หรือนักเรียนกดส่งข้อสอบไม่ทัน นักเรียนสามารถติดต่อที่กองอำนวยกลางการสอบได้ที่ลิงก์นี้ค่ะ และนี่คือการจัดการสอบปลายภาคเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาในรูปแบบออนไลน์ค่ะ ข้อตกลงในการสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปแบบออนไลน์ การเตรียมความพร้อมในการเข้าทำแบบทดสอบ หนึ่ง นักเรียนต้องจัดเตรียมอุปกรณ์ที่สามารถใช้ในการทำแบบทดสอบออนไลน์ได้ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน และสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีความพร้อม สอง นักเรียนต้องจัดเตรียมสถานที่ที่สามารถใช้ทำแบบทดสอบออนไลน์ได้ ควรเลือกใช้สถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวน นักเรียนต้องเข้าสู่ระบบการสอบออนไลน์ ตามวันและเวลาที่กำหนดในตารางสอบ เริ่มสอบตามเวลาที่กำหนด และกดส่งข้อสอบทุกครั้ง เมื่อทำข้อสอบเสร็จสิ้น หากนักเรียนไม่กดส่งข้อสอบตามเวลาที่กำหนด นักเรียนจะเสียสิทธิ์ในการสอบรายวิชานั้น นักเรียนควรปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด ไม่ควรประพฤติพฤติกรรมที่ส่อในทางทุจริตระหว่างการทำแบบทดสอบ เช่น การนำพาผู้อื่นเข้าสอบออนไลน์แทนตนเอง พูดคุยหรือติดต่อกับนักเรียนรายอื่น พยายามดูคำตอบจากนักเรียนรายอื่น หรือยินยอมให้นักเรียนรายอื่นดูคำตอบของตนเอง ไม่นำตำราเอกสารข้อความ อุปกรณ์เครื่องมือ อุปกรณ์คิดคำนวณ เข้าสอบออนไลน์โดยเด็ดขาด ผู้ปกครองไม่ควรกระทำการใดๆ อันเป็นการชี้นำคำตอบให้นักเรียน กรณีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา หากนักเรียนอ่านหนังสือไม่ออก ผู้ปกครองสามารถอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังได้ แต่ห้ามกระทำการอันเป็นการชี้นำคำตอบให้นักเรียน ซึ่งจะทำให้กระบวนการวัดและประเมินผลเกิดความคลาดเคลื่อน ไม่อนุญาตให้นำคำตอบและข้อสอบไปเผยแพร่ให้บุคคลอื่นรับรู้รับทราบ ห้ามคัดลอกข้อสอบ สำเนาข้อสอบ โดยวิธีการใดๆทั้งสิ้น การกระทำการอันเป็นการทุจริตข้างต้น หากทางคณะกรรมการโรงเรียนตรวจสอบ หรือมีการแจ้งข้อมูลการทุจริตระหว่างการทำแบบทดสอบ กรณีโรงเรียนตรวจสอบพบภายหลัง หรือภายหลังจากการประกาศผล โรงเรียนจะดำเนินการปรับผู้กระทำความผิดให้เป็นการตกโดยทันที
โอเคครับ อ่า นี่ก็จะเป็น เอ่อ วิดีโอนะครับ ผมก็อาจจะมีความเร็วแล้วก็ความช้าแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวก็จะส่งให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนอีกครั้งหนึ่งเนาะ คุณหนูดีเนาะ
ค่ะ
ในการที่จะ อ่า ให้ผู้ปกครองได้ดูด้วย แล้วก็ให้นักเรียนได้ดูด้วยอีกครั้งหนึ่งเป็นการเน้นย้ำนะครับ นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับเรื่องของการสอบปลายภาคเรียนนะคะ เราก็จะมีสอบปลายภาคเรียนกันในสัปดาห์หน้านะคะ ซึ่งเราจะใช้ในรูปแบบออนไลน์นะคะ ก็ตามวิดีโอนี้เลยนะคะ นักเรียนก็น่าจะคุ้นเคยชินนะคะ กับการสอบในรูปแบบออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ก็จะใช้ในตัวของ Google Form ในการทำแบบทดสอบนะคะ ก็ อ่า อาจจะรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ ให้รบกวนให้นักเรียนนะคะ สอบเข้าสอบตรงตามเวลาที่กำหนด แล้วก็ส่งข้อสอบในเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ ซึ่งการสอบปลายภาคก็คือถือว่ามีความสำคัญมากเลยใช่ไหมคะคุณครูคัตเตอร์
ใช่ครับผมก็อยากให้นักเรียนได้
<chuckles>
เอ่อ ผ่านเนาะ ก็ลำดับต่อไปเดี๋ยวเรา
ค่ะ
อ่า ขอให้ทุกท่านพบกับท่านผู้บริหาร
ค่ะ
ดีไหมครับหนูดีๆเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวท่านผู้บริหารทั้งสี่ฝ่ายแล้วก็ท่านรองผอ.คนสวยของเราเนี่ยก็จะ
ค่ะ <chuckles>
อ่า มาพบปะพูดคุยกับท่านผู้ปกครองนะครับผม
ครับ ค่ะค่ะ
เนาะ ประมาณนี้เป็นการบรรยากาศแบบสบายๆนะครับนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าผู้ปกครองมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามปัญหาใดก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ตอนนี้ขอครูคัตเตอร์ขออนุญาตปักหมุดตึง หน้าจอหลักเป็น หน้าจอท่านผู้บริหารก่อนนะครับนะอ่าโอเคนะครับ เราจะเห็น สี่ท่านที่อยู่ข้างหน้านะครับ เป็นดารานะครับ กับผ้าสีชมพูนะครับ ตอนนี้ อ่า เชิญเชิญ ท่านผู้บริหารได้เลยครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะ ทุกท่านที่เข้ามาวันนี้ก็แสดงถึงความรักต่อลูกแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรามาปุ๊บเราจะได้รับทราบข้อมูลร่วมกันทั้งคุณครูและผู้ปกครองณวันนี้พอเราทราบข้อมูลแล้วก็ฝากกลับไปทบทวนอีกนิดนึงวิดีโอเมื่อกี้อาจจะอาจจะเร็วแล้วมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้ปกครองนะคะ ก็ขอให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมสำหรับนักเรียนได้ เน้นย้ำไปที่ตารางสอบนะคะ ดูตารางสอบให้ชัดเจนแล้วก็สอบว่าเวลาไหนมีกี่มีกี่วิชาอะไรบ้าง ก่อนสอบเตรียมตัวก่อน แล้วก็หลังสอบเสร็จแล้วก็ให้เช็คกับเด็กนิดนึงว่านักเรียนเขาเข้าไปสอบครบทุกรายวิชาหรือไม่ ให้นำข้อมูลสะท้อนกลับมาที่ครูประจำชั้นทันทีเขาจะได้ติดตามแล้วก็ได้ทราบข้อมูลกัน อันนี้คือส่วนของโรงเรียน กลัวว่าหนึ่งจะทำไม่ทันทำไม่รู้เรื่องไม่อะไร แล้วก็เป็นความเครียดของนักเรียนอยู่ลำพังเขาจะตามเพื่อนไม่ทัน นั่นก็จะฝากผู้ปกครองในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็คงไม่มีอะไรเห็นแล้วก็น่าชื่นใจนะคะ ของมัธยมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่จบไปนะครับ เป็นท่านรองผู้บริหารนะครับ ท่านรองพัชจิมาไทยนิธิธีรพัฒน์นะครับ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานั่นเองนะครับผม ก็อยู่กับเราจริงๆมีการประชุมผู้ปกครองตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับ ก็จะประชุมช่วงเย็นอย่างเงี้ยครับ ผู้ปกครองทุกท่าน ก็ท่านก็สละเวลามานะครับ แล้วก็ผู้บริหารที่นั่งอยู่ด้วยนะครับ เชิญต่อได้เลยนะครับ เป็น
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้ขออนุญาตแนะนำนะครับ นี่เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการนะครับ เป็นผู้บริหารอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ดูแลนักเรียนเราในฝ่ายวิชาการทุกท่านเลยนะครับ อ่าโอเคครับ
ทางวิชาการนะคะ ก็ฝากทางผู้ปกครองในเรื่องของก็คือเรื่องแรกก็คือแนวทางที่ทางผู้บริหารได้ แนะนำลงไปแล้วนะคะ เราก็เรื่องของตารางสอนส่วนตารางสอนเนี่ยเดี๋ยวครูที่ปรึกษาจะอัพขึ้นไปให้กับทางผู้ปกครองอีกทีนึงส่วนที่ทางวิชาการจะขอ ขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์กับผู้ปกครองทุกท่านในเรื่องของการติดตามงานนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ตรงช่วงนี้ก็คือก่อนจะสอบปลายภาคเนี่ยเรื่องของงานตรงนี้ก็คือจะฝากให้ผู้ปกครองช่วยติดตามให้กับทางคุณครูประจำรายวิชาส่วนรายละเอียดที่เป็นคะแนนและก็ ชิ้นงานเนี่ยทางครูที่ปรึกษาได้ลงไปให้แล้วในทุกรายวิชา เดี๋ยวจะอัพขึ้นมาให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะนะคะ ตรงนี้ผู้ปกครองสามารถดูรายละเอียดของนักเรียนของ ในการปกครองของท่านได้ว่ายังขาดงานอะไรยังยังไม่ได้ตามงานตรงส่วนไหน ตรงนี้จะฝากให้ทางผู้ปกครองช่วยติดตามให้กับทางโรงเรียนเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าถ้านักเรียนส่งงานไม่ครบหรือขาดการสอบปลายภาค นักเรียนจะผลออกมาคือหนึ่ง ไม่ผ่านการ การทดสอบปลายภาคตรงนี้จะส่งให้หนึ่งผลการเรียนติดศูนย์ติดรอตรงนี้ก็จะฝากให้ทางผู้ปกครองช่วยติดตามในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของการเข้าสอบนะคะแล้วส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้เดี๋ยวอาจจะไป นอกรอบกับทางครูที่ปรึกษาต่อในเรื่องของว่าคนไหนที่มีเกณฑ์ที่จะมีความเสี่ยงที่อาจจะไม่ผ่านตรงส่วนนี้อยากให้ผู้ปกครองอยู่ต่อหลังจากที่คุยกับทางผู้บริหารไปแล้วว่านักเรียนแต่ละบุคคลที่เรียนอยู่เนี่ยคนไหนที่มีความเสี่ยงหรือเราจะมีแนวทางยังไงในการช่วยกันแก้ไขหรือติดตามตรงนี้นะคะก็ขอฝากทางผู้ปกครองช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการติดตามให้กับคุณครูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ ขออนุญาตจริงๆเป็นผู้บริหารแต่เราก็ติดกันว่าเป็นคุณครูวิลาวัลย์นะครับอีกคนหนึ่งนะครับที่ดูแลนักเรียนในฝ่ายวิชาการนะครับอย่างครูคัตเตอร์ขอเน้นย้ำอีกรอบนึงก็คือเกี่ยวข้องกับการเรียนนะครับเนาะด้วยความที่ม สี่อะครับเราไม่เคยบางเด็กนักเรียนบางบางคนนะครับก็ไม่เคยเจอคุณครูเลยก็อาจจะมีการส่งงานล่าช้าหรือว่าไม่เข้าใจบริบทซึ่งกันและกันก็อยากฝากผู้ปกครองทุกท่านนะครับให้ติดตามงานแล้วก็ ติดตามพฤติกรรมของนักเรียนด้วยเดี๋ยวจะมีปัญหาตอนหลังอย่างที่หัวหน้าฝ่ายวิชาการได้บอกไปว่าเดี๋ยวจะมีติดศูนย์ติดรอแล้วก็ แทนที่จะพูดตรงๆอะครับแทนที่นักเรียนจะได้หยุดในวันหยุดที่นักเรียนต้องปิดเทอมอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องมาตามแก้
<chuckles>
นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้เสียเวลาแล้วก็รบกวนการพักผ่อนของผู้ปกครองด้วยนะครับ
ค่ะ
เนาะอ่ามี ท่านผู้บริหารพูดต่อไหมครับ ไม่มี
ค่ะ
ไม่มีนะครับ อ่า ครูจอมพูดพบปะกับเด็กม สี่ไหมครับหรือผู้ปกครองไหมครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะเรียนชั้นม สี่ ทุกท่านนะคะ ก็นางสาวปริชัดมานุชานนท์ค่ะ หัวหน้าฝ่ายบุคลากรของระดับมัธยมศึกษานะคะ อีกทั้งยังสอนวิชาภาษาอังกฤษสื่อสารของนักเรียนชั้นม สี่ ด้วยนะคะ ในที่นี้ก็ขออนุญาตนะคะ ติดตามงานเหมือนกันค่ะ ก็ขอร้องให้ผู้ปกครองและนักเรียนนะคะเอ่อช่วยกันกวดขันในด้านนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อคุณครูและบุคลากรทุกคนในโรงเรียนนะคะมีความประสงค์อย่างยิ่งที่อยากจะให้นักเรียนนะคะ ผ่านการวัดผลประเมินผลนะคะ รวมถึงตั้งใจสอนรวมถึง ตั้งใจปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็ดูแลบุตรหลานของท่านอย่างเต็มที่นะคะ ตรงนี้ขอความร่วมมือจากนักเรียนและท่านผู้ปกครอง ร่วมมือกับทางโรงเรียนนะคะ เพื่อที่บุตรหลานของเรานะคะ แล้วก็ลูกหลานของโรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพ้อยหนึ่งจะได้ผ่านการวัดผลประเมินผลนะคะคนเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับคุณครูปริชัดนะครับอ๋อ ก็ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับคุณครูเบญจวรรณอาจจะเป็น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 หัวหน้าฝ่ายงบประมาณก็อาจจะไม่ได้เอ่อมีมีพูดอะไรนิดหน่อยนะครับก็เน้นย้ำเนาะครูหนูดีเนาะ
ค่ะ
เรื่องการสอบปลายภาคแล้วก็การส่งงานนะครับ เนาะมีผู้ปกครองท่านใดจะสอบเรามีเวลาอีกประมาณห้านาทีครับ
ค่ะ
มีผู้ปกครองท่านใดสอบถาม ปัญหาใดๆกับทางโรงเรียนไหมครับสอบถามได้เลยนะครับยินดีครับเปิดไมค์แล้วก็พูดได้เลยนะครับ เนี่ยแหละครับก็คือเหมือนการจำลองการสอนนะครับ
<chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ก็จะเงียบ
<chuckles> ก็สามารถ ท่านผู้ปกครองนะคะ หากมีปัญหาใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะคะ หรือว่าปัญหาใด ๆ ที่มีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้เราก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้กับท่านผู้ปกครองนะคะ ค่ะ
มีท่านใดสอบถามไหมครับ
ค่ะ ก็เรา
สอบถามได้เลย
ระหว่างนี้เราก็ขออนุญาตย้ำอีกสักครั้งนะคะว่า อ่า ในตอนนี้ค่ะ ต้อง ต้องพูดตามตรงเลยว่าคะแนนก็ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากนะคะ ในส่วนนี้ก็อยากจะรบกวนนะคะ ท่านผู้ปกครองให้คอยติดตามนะคะ นักเรียนในการที่จะส่งงานให้ครบตรงตามเวลานะคะ ที่กำหนดก็เหลือเวลาอีกแค่ สัปดาห์เดียวนะคะ ถ้าพูด ถ้าพูดกันตามตรงก็คือเหลือเวลาแค่สัปดาห์เดียว คือสัปดาห์หน้า ซึ่งจะเป็นการสอบออนไลน์นะคะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็จะได้ อ่า ส่งงานกันไม่ค้างคา แล้วก็ม.ปลายก็ค่อนข้างเป็นการเรียนที่มีความสำคัญมากนะคะ ม.สี่ ก็คือเหมือนเริ่มต้นการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเลยนะคะ ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในอนาคตก็คือเราก็ต้องเก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะนำไปต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น หรือว่าการเรียนในระดับชั้นอุดมศึกษาที่สูงขึ้นค่ะ ในส่วนนี้คืออยากให้นักเรียนทุกคนน่ะได้คะแนนกันที่ดีมากๆ แล้วก็ได้เกรดเฉลี่ยที่ดีเพื่อที่จะส่งผลต่ออนาคตของทุกๆคนนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็คือคุณครูทุกท่านก็พยายามทำกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ก็ การสอบปลายภาคค่ะ ก็อยากจะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าสัปดาห์หน้านะคะ ก็ขออนุญาตให้ นักเรียนนะคะ เข้าสอบกันทุกคนนะคะ
ครับผมถ้าใครมีปัญหาใดๆสามารถคุยกับคุณครูที่ปรึกษาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ณตอนนี้ณเวลานี้มีมีผู้ปกครองคนไหนอยากสอบถามเรื่องใดๆไหมเอ่ย มีไหมครับ เงียบเลย
อืม
รอฟังครับ
<chuckles>
อ่ารอฟังใช่ไหมครับ ฟังอะไรดีครับฟังเพลงดีไหมครับผู้ปกครอง <laughs> แซวนะครับแซวอ่า
ค่ะ
ก็ก็ก็เน้นย้ำแหละครับเรื่องนี้แล้วก็อาทิตย์หน้าอาจจะมีการตะกุกตะกักเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นห่วงครับ
อืม ค่ะ
ครูที่ปรึกษาและท่านผู้บริหารก็จะเป็นห่วงเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเวลาสอบอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เน้นย้ำนักเรียนเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือถ้าถ้าอินเทอร์เน็ตซื้อเป็นวันนะครับวันละเก้าบาทอย่างเงี้ยสัญญาณจะหมดเอ่อเรียกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะหมดอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แบบเติมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็พูดกันตรงๆเพราะว่าเดี๋ยวพลาดตรงไหนไปแล้วก็จะต้องมาทำคำร้องในการสอบปลายภาคเพิ่มขึ้นก็จะมีความมีขั้นตอนที่เยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะครับก็ฝากท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ
อืม
เอ่อพอดีพอดีผมจะรบกวนให้ช่วยเอ่อแปะและรหัสประจำตัวนักเรียนในในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องได้หรือเปล่าครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
อ๋อได้ครับยินดีครับก็เดี๋ยวส่งให้ท่านผู้ปกครองเนาะอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับอ่ามีผู้ปกครองท่านใดอยากสอบถามใดๆอีกไหมครับตอนนี้เราเหมือนอยู่ในห้องเรียนเนาะครูดูดี
ค่ะ <chuckles> ค่ะ จะเป็น เป็น เป็นเรื่องอื่นก็ได้นะคะ ที่จะเป็นเรื่องการเรียนการสอน
ใช่ใช
ห่รือว่าเรื่อง เรื่องอะไรก็ได้ค่ะ ที่ผู้ปกครองมีความสงสัย อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สงสัย
สามารถสอบถามได้เลย
เรายังพอมีเวลาอีกนิดนึงครับ
ค่ะ เพราะว่าบางเรื่องก็ต้องเรียนตามตรงว่า บางทีครูที่ปรึกษาก็อาจจะให้คำตอบได้ไม่ครบถ้วน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ
อนุญาตนะคะก็จะเพิ่มเติมจะเพิ่มเติมจากที่ผู้ปกครองถามนะคะคือเดี๋ยวทางโรงเรียนจะให้เบอร์โทรเบอร์โทรติดต่อกับครูประจำรายวิชาถ้าผู้ปกครองมีข้อสงสัยกับรายวิชาที่เอ้ยตรงนี้เป็นยังไงบ้างส่วนไหนที่ยังเด็กได้ดำเนินการแล้วหรือยังตรงนี้เราจะส่งไปในกลุ่มของไลน์ผู้ปกครองกับไลน์นักเรียนให้นะคะตรงส่วนหนึ่งเดี๋ยวจะแจกไปที่ครูที่ปรึกษาแล้วก็เดี๋ยวครูที่ปรึกษาจะส่งอัพข้อมูลอัพข้อมูลที่เป็นรายวิชาที่ส่งไปก่อนหน้านี้วันที่สิบกันยาขึ้นมาให้ผู้ปกครองดูอีกหนึ่งครั้งนะคะว่านักเรียนแต่ละคนเป็นยังไงผลการเรียนเป็นยังไงบ้างส่วนส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องของรายชื่ออย่างที่น้องครูที่ปรึกษาไปว่าเดี๋ยวจะอัพข้อมูลที่เป็นเลขประจำตัวนักเรียนแล้วก็รายชื่อตรงนี้ผู้ปกครองสามารถเข้าไปดูได้ทั้งรายเขาจะส่งไปที่ไลน์ผู้ปกครองกับไลน์ของนักเรียนนักเรียนจะได้ดูว่าตัวเองเลขประจำตัวอะไรแล้วผู้ปกครองสามารถตรวจสอบได้ว่าเลขประจำตัวของนักเรียนเป็นยังไงและเบอร์โทรของครูประจำรายวิชาถ้ามีข้อสงสัยสามารถโทรได้นะคะแล้วก็เบอร์ของผู้บริหารค่ะนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวจะดำเนินการผ่านทางครูที่ปรึกษาให้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือขอขออนุญาตเพิ่มเติมนะคะ ถ้าในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะ คือขอขออนุญาตว่าขออ่าค่อนข้างมั่นใจว่านักเรียนทุกคนนะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วนะคะ ในแต่ละรายวิชานักเรียนทราบการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ทราบวิธีการที่จะติดตาม หรือว่าวิธีการจัดการเรียนการสอนอยู่แล้วนะคะ แต่ในส่วนนี้เนี่ยนักเรียนบางคนอาจจะมีการพลาดที่ไม่ได้ส่งงานในแต่ละรายวิชา หรือว่าส่งงานไม่ครบนะคะ แต่มั่นใจว่าคุณครูทุกท่านนะคะ ได้นำเสนอช่องทางในการติดตามการสอนติดตามงานของทุกคนอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่ว่าอยู่ที่ตัวนักเรียนนะคะ จะมีความรับผิดชอบในการที่จะส่งงานได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าในส่วนของคะแนนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของการทำงาน การส่งงานนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ก็ไม่อยากให้นักเรียนพลาดคะแนนไปเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ได้เรียนให้ทราบว่าคะแนนม.ปลายค่ะ มันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมาก เราเรียนเพื่อที่จะนำไปต่อในระดับชั้นที่มันสูงขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพื่ออนาคตของนักเรียนของทุกๆคนนะคะ ก็เลยอยากจะรบกวนฝากไว้นิดนึงว่า ความรับผิดชอบของนักเรียนนะคะ ในการที่จะติดตามงาน ติดตามการส่งงานต่างๆนะคะ ในแต่ละช่องทางที่คุณครูเขาเนี่ยได้มีการติดต่อประชาสัมพันธ์ คือในห้องเรียนนะคะ ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทั้งม สี่ทับหนึ่ง แล้วก็สี่ทับสองเนี่ย เพื่อนหลายๆคนเขาก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการบอกกล่าว แล้วก็มีการติดตามการทำงานอะไรต่างๆแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ทุกๆคนค่ะว่าเราจะสามารถดูแลตนเองได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีความรับผิดชอบนะคะ ในการที่จะส่งงานได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ในส่วนนี้นะคะค่ะ ก็อยากจะรบกวนฝากในส่วนนี้อีกทีนึงด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเรียนตามตรงตอนนี้เนี่ยคะแนนในส่วนของห้องม สี่ทับสองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหามากๆเลยนะคะ ในหลายๆวิชานะคะ ในส่วนนี้ก็อาจจะมีคุณครูบางท่านนะคะ ที่อยู่ในการประชุมนี้นะคะ ก็ ก็เป็นคุณครูที่สอนด้วยนะคะ ก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะคะ ในส่วนนี้ไม่อยากให้ใครที่จะไม่ผ่านในรายวิชาไหนเลยนะคะ ก็อยากจะรบกวนในส่วนนี้ด้วยนะคะ นักเรียนบางทีการที่คุณครูนะคะ จะรอให้คุณครูแต่ละรายวิชาเนี่ยเขาส่งคะแนนให้อะค่ะ คือขออนุญาตบอกว่าคุณครูแต่ละรายวิชาเขาสอนหลายห้องและสอนหลายรายวิชา ถ้าสมมุติว่าเราต้องรอให้คุณครูเนี่ยเขาตรวจหรือว่าส่งคะแนนไป มันอาจจะเป็นการดำเนินที่ล่าช้า การที่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะติดตามกับคุณครูได้เองเลยอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะดำเนินการได้อย่างรวดเร็วมากกว่าในส่วนนี้นะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยก็อยู่ระดับชั้นม สี่ แล้วก็มั่นใจว่าทุกคนมีความสามารถที่จะสามารถติดตามงานของตนเองได้กับคุณครูแต่ละวิชานะคะ ในส่วนนี้ก็อยากให้นักเรียนเป็นคนหนึ่งที่มีความกระตือรือร้น แล้วก็ติดตามการทำงานติดตามคะแนนกับคุณครูประจำวิชาเองด้วยตนเองเลยนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ก็ถ้าหากมีปัญหาอะไรจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนให้ทราบกับทางคุณครูที่ปรึกษาได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็เป็นแนวทางเนาะครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ขออนุญาตนะครับถ้าไม่มีผู้ปกครองท่านใดสอบถามปัญหาใดๆนะครับเดี๋ยว จะขออนุญาตเอ่อเขาเรียกว่าไงปิดการประชุมนะครับผม ครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับที่ ให้โอกาสนะครับในการในการที่ เรามาเปิดประชุมกับผู้ปกครองนะครับขอบคุณ ท่านผู้ปกครองนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับแนวทางในการจัดการเรียนการสอนของเรานะครับผม ถ้ามีวันนี้นะครับถ้ามีข้อใด หรืออะไรที่ขาดตกบกพร่องหรือไม่ได้รับความสะดวกก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อันนี้ครูเตอร์นะครับเป็น ที่ปรึกษาห้องม สี่ทับหนึ่งส่วนคุณดูดีเป็นครูที่ปรึกษาห้องม สี่ทับสองมีปัญหาตรงตรงไหนนะครับสามารถที่จะ สอบถามได้ใน ไลน์ นะครับแล้วก็เบอร์โทรได้ตลอดนะครับผม ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามามีส่วนร่วมในการประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ด้วยนะครับ นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวไปคุยกันต่อนะครับผมถ้ามีปัญหาใดๆนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้บริหารด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ